สวัสดีครับผม ตอนนี้คุณกำลังอยู่กับ OverSeer
สวัสดีครับ วันนี้พบกับ OverSeer นะครับผม วันนี้เราจะ แนะนำ Deck Profile นะครับผม Dragon Zwei นะครับผมวันนี้ก็ในเพจก็เริ่มหลายๆ list แล้วนะ ก็ลองจะตามดูได้นะ ถ้าของใหม่มาเราก็จะอัปเดตนะครับผม ขอบคุณครับ อันนี้นะครับผม สวาย อันนี้เป็นโวที่ผมใช้เล่น ช่วงประมาณปีที่แล้วโอเค แล้วนี้ก็เก็บไว้แล้วแหละ ไม่ค่อยได้เล่น โอเคครับธงของเขาก็คือบอกว่ามีมือ4ใบ แต่เลือดเรามี20นะ เลือดเราเยอะมากเลย แล้วก็ เดทักเตอร์ เขาบอกว่าความสามารถของเขาคือ ลงมาถ้าเป็น flag สวายนะครับผมจ่ายเลือด2จั่ว2ครับผม ดี ของอย่างดี โอเค ไม่รู้จะเห็นไหมก็ลองคอมเมนต์ไว้นะครับผม ถ้าแบบนี้ไม่โอเคผมจะลองทำอีกแบบนึงนะ หมายถึงว่าที่ stream เอ้ย ไม่ใช่ ที่บันทึกนะฮะ ไปแล้วครับผม ดาฮากานะครับ ดาฮากา บอกว่านำ monster 1ใบนะครับ เข้า soul และจ่าย3 gauge นะครับผม ใบนี้จะเป็นใบกิน soulguard นะผม เมื่อตีนะครับ จะตี monster คู่แข่งทุกใบ แล้วก็เมื่อจบการโจมตี ถ้าคู่แข่งไม่มีมอนบนกระดานนะครับผม ยิง3หน่วยนะครับผม ก็เหมือนตี3 cri แล้วครับ ก็ defense 10,000ออกมากันนะครับผม ก็ใส่ไว้ดี เขียนว่าเป็น secret ด้วยนะ ต่อไป เบา เขาบอกว่าลงมาจะ1เลือดใช้เทคเบาได้1ครั้ง ก็คือ เลือกความสามารถหนึ่งอย่างของเบานะครับ เลือกว่าจะชาร์จ3หรือว่านำ item เอาเป็นว่า deck นี้เราชาร์จเอามาชาร์จ gauge แล้วก็เล่นกับคนนี้แล้วกันเนาะ ผมจะไม่ได้ถ่าย deck list ให้แบบทั้งหมดนะครับ เพราะว่าการแบบดูไม่จบคลิปอะไรอย่างงี้ป่ะ อันนี้ผม Dragon Arm บอกว่าถ้าอยู่ใน soul Neo Dragon นะครับผมจะได้บวก 3,000 กับ1 cri นะฮะ ก็เทคคอสไนท์นะ Neo Dragon deck main จะเป็น Neo Dragon ผสมนะครับผม อันนี้ก็สนุกดีนะ แล้วก็อันนี้ผมเมื่อเข้าสู่สนามชาร์จ2 gauge ก็เหมือนเทคกับเบานะครับผมเอามาให้กิน น้องโกโกโกนะครับผมช่วยในการหาของลงมาเปิด3หยิบ monster size 3หรือ หยิบลูกพี่ราชันมังกรนะครับผม แต่ก็ไม่มีลูกพี่ราชันมังกรนักเท่าไหร่นะ ก็เอามาเปิดหยิบไซส์3เพิ่ม wave ตี แล้วก็ buddy ของผมครับ เดทักเตอร์นะครับผม การันตีว่าใส่สีแน่นอน ใบเพิ่มมือ นี้ Impact ครับผม Impact บอกว่าจะสังเกตวางทับมอนนะผม แล้วก็เมื่อการนี้ตีนะครับผม ถ้าในหลุมเรามีลักษณะ Dragon มีติดท้าย Dragon 6ใบนะครับทำลาย monster คือตียิงตียิงนะครับผม Neo Dragon เก่งนะ แต่ใส่3มันจะหนักเกินไป แล้วก็ใบนี้ไซส์2 call จากหลุม call Neo Dragon หรือดวงดาวนะครับผม ผมก็ call Neo Dragon ที่เป็นไซส์3แหละ แล้วก็เมื่อการนี้อยู่ใน soul นะครับผม แล้วเราสั่งโจมตีเราจะได้ทิ้งจั่วได้นะครับ เก่งดีนะ ใบเปลี่ยนมือ โซเดียกก็ใช้นะ เออใช่ แต่ไว้ทำโซเดียกมาแล้วกันนะครับผม ไม่ค่อยได้ทำเลย โอเคครับมาใบชาร์จ gauge นะครับ บอกว่าถ้า flag เราเป็น Dragon สวายนะครับ ทิ้งมือ เอ้ยทิ้งการ์ดไล่ ทิ้งการ์ดใบนี้นะครับผมจากบนมือ แล้วก็ชาร์จ2 gauge ไปเพิ่ม gauge อันนี้ก็เพิ่ม gauge อีกแล้วเหมือนกัน อยู่ในมันเป็น Dragon Arm ผมอยู่ใน Neo Dragon นะครับ แล้วก็เมื่อการ์ดใบนี้ถูกนำลง drop ครับ เราได้ชาร์จ2 gauge นะครับผม เพิ่ม gauge กันรัวๆเอามาถึงธง รายนะครับผม ธงใบนี้นะครับ เมื่อเลือดเรากลายเป็น0แปะเราได้ฮิวอีก เราเลือดกลายเป็น5นะครับผมก็เท่นะ ผมชอบดีแบบมันแบบยืนหน่อย แล้วก็อันนี้แปะทับอันนี้ก็แบบ <laughs> เฮ้อเข้ามาอะไรอย่างงี้ป่ะ โอเคครับเป็นแค่ความคิดของผมนะ แล้วก็ Dragon Arm ใบนี้ครับผม ตัดเวท อยู่ใน soul Neo Dragon ถอดออกจาก soul นะผม1 gauge 1เลือด ยกเลิกไล่เวท ต่อไป Dragon Arm ได้ gauge นะครับผม เข้า soul Neo Dragon ที่เป็นไซส์3เราจะได้1 gauge นะผม คอสไนท์ ต่อไปเป็นแจ็คไนท์นะครับผม แจ็คไนท์นี่เล่นได้หลากหลายรูปแบบมากๆนะผมเทคของเขาคือจะสังเกตเอาหลุม1ใบเข้า soul เขานะครับผม แล้วก็ เมื่อการ์ดนี้โจมตีนะผม ถ้ามีใน soul มี2ใบหรือมากกว่านะครับผม จะได้ double และ penetrate นะครับผม เป็นการ์ดอเนกประสงค์นะครับผม แล้วก็เมื่อเริ่มต้น Attack Phase ของเรานะครับ นำหลุม1ใบนะครับผม เข้าสู่ soul ของการ์ดใบนี้ก็เอาพวก ได้ gauge เอายัดเข้าไปให้ตัวหนา ถ้าเขาตีไม่ตายเราก็หนาขึ้นนะฮะแจ็คถือเป็นอะไรที่ ผมถือว่าเก่งนะ ใครชอบกาชาก็ผมก็ชอบกาชานะ ผมก็จะเลือกคนนี้นะครับผม เขาจะบอกว่าจ่าย2 gauge top deck soulguard แล้วก็กด act นะผมจ่าย2เลือกเปิด3 call 1ใบนะครับผม แล้วใบนั้นจะกลายเป็นไซส์0แต่ต้องจ่าย call cost ด้วยนะ ก็คือเอามาเล่นท่าใหญ่นะครับผม ก็ไซส์0นักซ้ายขวาอะไรอย่างเงี้ยป่ะ เก่งอะไรเงี้ย มาถึงกับ Exam นะครับผม Exam จ่าย3 gauge top deck 3ใบเข้า soul ถ้าถอด2ออกจากการ์ดใบนี้ถอด soul การ์ด2ใบจะได้ triple attack นะครับผม แล้วก็เมื่อการนี้ทำลาย monster คู่แข่งสำเร็จ ยิง1 life นะครับผม เมื่อการนี้โจมตี และทำลาย monster โอเค ต้องทำลายสำเร็จนะ อันนี้ครับผมอยู่มาอย่างยาวนานตั้งแต่ชุดแรก ปั๊มบัดดี้รูท อันนี้ของภาษาไทยนะครับผม This is a Thai version นะครับ จ่าย2 gauge หลุม3ใบเข้า soul แล้วก็ถอด soul 1เพื่อเลือกว่าการ์ดใบนี้จะได้รับ pen หรือ double นะฮะ แล้วก็มี text soulguard แค่นั้นเอง โอเคครับผมแล้วก็สำหรับวันนี้ก็ deck นี้ก็ประมาณนี้นะครับผม ก็ถ้าเล่นตามยามแข่งก็ หรือไปเล่นข้างนอกก็ได้เห็นสลิปนี้ก็ไม่รู้ว่ามีแค่ผมหรือเปล่านะ late นิดนึง มัน late ไหมก็นิดนึงแล้วมั้ง โอเค ก็ขอบคุณมากครับ บ๊ายบาย
ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะครับผม